ก่อนเกมนัดชิง UCL ฤดูกาล 2022-2023 จะเกิดขึ้น การพบกันระหว่างเรือใบสีฟ้า manchester city และงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ทั้ง 2 ทีมคือทีมที่มีถ้วยติดไม้ติดมือระหว่างทางด้วยกันทั้งคู่ซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ FA ครับส่วนทางด้านอินเตอร์ได้แชมป์ซูเปอร์คัพและโคปาอิตาลี แต่ถ้ามองให้ลึกถึงความมุ่งมั่นและความหิวกระหายถ้วยนี้ซิตี้มีความต้องการถ้วยใบนี้มากที่สุดเพราะพวกเขาไม่เคยได้สัมผัสกับมันเลยแม้แต่ครั้งเดียวมีสถิติและคำทำนายมากมายที่น่าจับตามอง ก่อนที่ทั้งคู่จะลงฟาดแข้งไม่ว่าจะเป็นคลิปตอกไข่ทำนายผลว่าอินเตอร์จะเป็นแชมป์ในปีนี้ สถิตินัดชิงยูฟ่า 10 ปีล่าสุด ทีมที่มีนักเตะโครเอเชียจะเป็นแชมป์เสมอ หรือแม้กระทั่งดาวเด่นพรฮับอย่างเอวาเอลฟี่ที่นัดชิงการแข่งขันอะไรก็ตาม แล้วเธอใส่เสื้อเชียร์ทีมนั้นๆ ทีมนั้นจะสมหวังด้วยการเป็นแชมป์เสมอ แต่ก็อย่างว่านั่นก็คือเหตุการณ์ก่อนการแข่งขันครั้งนี้จะเกิดขึ้น เริ่มต้นการแข่งขันทั้ง 2 ทีมต่างมาด้วยนักเตะชุดใหญ่ full team แบบเน้นๆทั้ง 2 ทีม เกมนี้ไม่มีอะไรต้องให้อ้างซิตี้เปิดหน้าโหมบุกหนักเหมือนที่เคย ทุกอย่างดูเป็นไปตามแบบที่ใครหลายๆ คนมโนวิเคราะห์กันไว้ เกมรุกซิตี้ดีกว่าขุมกำลังคุณภาพของพวกเขาเจ๋งกว่า ทีมงูใหญ่คงไม่แคล้วคงต้องกลับไปตั้งรับไปตามสภาพแล้วรอสวนกลับอย่างเดียว แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆในครึ่งแรกโดนโหมหนักจนงงหัวแทบไม่ขึ้น จังหวะจบของซิตี้มาอย่างต่อเนื่องจากทุกตำแหน่งเมื่อถึงหน้ากรอบเขตโทษ แต่แล้วจุดเปลี่ยนของเกมก็มาถึงนาทีที่ 36 เดอะบอยมีอาการบาดเจ็บและนี่คืออีกหนึ่งครั้งในนัดชิง UCL ที่เดอะบอยบาดเจ็บอีกแล้ว และต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมสุดสำคัญเป๊ปตัดสินใจส่งฟิลโฟเดนลงมาแทนที่เกมรุกของเรือใบยังคงเล่นต่อไปได้ดีส่วนทางด้านงูใหญ่พวกเขาจำเป็นต้องอดทนเล่นไปตามแผนลุมเข้าบีบ pressing อย่างรวดเร็วหวังผลในทุกๆช่วงจังหวะที่ซิตี้กำลังครองบอลส่งบอลก่อนที่สุดท้ายจะลงเอยด้วยสกอร์ 0-0 ในครึ่งเวลาแรกครึ่งหลังผ่านไปไม่นานความบันเทิงในสนามเริ่มส่อเค้าโครงว่าจะมีคอนเทนต์บันเทิงเกิดขึ้นอินซากิตัดสินใจเปลี่ยนตัวเซโก้ออกและส่งลูกากูลงในสนามในนาทีที่ 57 เสียงโห่จากแฟนเรือใบกึกก้องไปทั่วสนามอาจจะเพราะครั้งหนึ่งนั้นบิ๊กลอมนั้นเคยเป็นหนึ่งในนักเตะของคู่แข่งร่วมเมืองรูปเกมการแข่งขันเริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นเกมที่สวนกลับโต้กันไปมาซิตี้เริ่มเสียบอลจากกลางสนามบ่อยผลกระทบจากการขาดหายไปของเดอะบอยเริ่มเห็นได้ชัดมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างว่าเกมสวนกลับของอินเตอร์กับซิตี้นั้นยังมีรายละเอียดในเรื่องของความแตกต่างอย่างชัดเจนซิตี้พยายามสวนเร็วจบให้เร็วกลับกันกับทางอินเตอร์พอได้สวนพวกเขาดูจะเสียเวลาไปมากมายกับการเล่นหลายจังหวะนานเกินไปจนซิตี้นั้นแห่กันลงมาแพ็กเกมรับไม่ได้ทันและในนาทีที่ 68 และดูจะเป็นไฮไลท์สุดสำคัญของเกมนี้เลยก็ว่าได้จากจังหวะแทงบอลสุดสวยของอาคันจี้ให้กับเบอร์นาโดซิลบาที่วิ่งอยู่ในกรอบเขตโทษจนเกือบสุดเส้นแล้วตัดสินใจตบกลับหลังเข้ากลางแบบโล่งๆชนิดที่ว่าแผงหลังอินเตอร์เหวอหลังหักกันเป็นแถวและเป็นทางโรดี้วิ่งมาตะบันสุดแรงบอลพุ่งเสียบเข้าประตูไปอย่างงดงามเสียงเฮดังกึกก้องไปทั่วสนามความฝันใกล้เป็นจริงเข้าไปทุกทีทุกทีแต่แล้วไม่กี่นาทีต่อมาและน่าจะเป็นประเด็นให้พูดถึงไปอีกนานทุกครั้งที่พูดถึงแมตช์ชิงคู่นี้ดิมาโคกระโดดโขกบอลไปชนคานและมีจังหวะได้โขกซ้ำอีกทีแบบจ่อๆแต่ดันไปติดตีนเพื่อนร่วมทีมอย่างลูกากูติดคนอื่นแม่งไม่เท่าไหร่แต่ติดพี่ตู้แรงกระเพื่อมจากการบ่นด่ามันมักมาเต็มเสมอก็ท้าให้พูดตามตรงลูกนี้ถ้าบอลไม่ติดมีโอกาสกลายเป็นประตูตีเสมอสูงมากและโมเมนตัมของเกมอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้แต่น่าแปลกแฟนอินเตอร์ในสนามยังคงพร้อมตะโกนเชียร์เขาไปต่อสู้ต่อทีมกำลังต้องการประตูเกมเปิดแลกกันมากขึ้นไม่ใช่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งพับสนามบุกอีกต่อไป เรือใบอยากยิงเพิ่ม งูใหญ่เองก็อยากตีไข่แตก ในนาทีที่ 75 อินเตอร์ถอดบาสโตนี่และดุมฟรีที่ดูเหมือนจะเหนื่อยล้าออก แล้วส่งเบลลาโนกับลูบินโกเซนลงสนาม จากตรงนี้มันเห็นได้ถึงความแตกต่างระหว่าง squad depth ของอินเตอร์และแมนซิตี้เพราะจะเห็นได้ชัดว่าอินเตอร์นั้นที่ไม่ได้แกร่งทั่วแผ่นเท่ากับซิตี้เลยแม้แต่น้อย ซุ้มม้านั่งสำรองของพวกเขาไม่ได้น่าตื่นเต้นเท่ากับอีกฝั่งเลยแต่อย่างใด และที่แย่ไปกว่านั้นดูเหมือนว่าเหล่าบรรดาพวกตัวจริงที่หลงเหลืออยู่ในสนามของทั้งสองฝั่งทางซิตี้ดูจะมีความฟิตที่ดีกว่าด้วยซ้ำแต่ซิตี้เองก็ประมาทไม่ได้บอลนำลูกเดียวแถมอินเตอร์เองก็เริ่มบุกหนักขึ้นเรื่อยๆสโตนเองก็เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวออกไป แนวรับของซิตี้กำลังถูกคู่แข่งทักทายอย่างหนัก และจนในนาทีที่ 88 ลูคาคูได้จังหวะโขกกดลงพื้นแบบจ่อๆในระยะแทบเผาขนบอลติดเท้าเอเดซอนแบบสุดเหลือเชื่อ ไม่รู้ว่าจะเรียกจังหวะนี้ว่าทางอินเตอร์ซวยมากๆ หรือว่านี่คือเซฟสุดปาฏิหาริย์ของเอเดซอนดี และเมื่อถึงช่วงทดเจ็บ 5 นาทีสุดท้ายมันช่างยาวนานเหลือเกินสำหรับทัพเรือใบสีฟ้า อินเตอร์โยนเอาโยนเอาโหมบุกหนักยังกับพายุเวลายังเหลือ พวกเขาต้องการแค่1ประตูเป็นอย่างน้อยเพื่อต่อเวลาให้การแข่งขันนี้ยังดำเนินต่อไป ผู้ตัดสินเองก็ปล่อยเวลาไหลเกินทดเจ็บไปกว่า 20 วิเป๊ปเริ่มออกอาการโวยวายผู้ตัดสินอย่างเห็นได้ชัด และจังหวะดราม่าสุดท้ายก็เกิดขึ้น อินเตอร์ได้เตะมุมสุดสำคัญ และพวกเขาก็บรรจงทำมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เอเดซอนแกโคตรเซฟครับ ปัดไปได้ไงเหนือชั้นชิบหายจังหวะนี้ และในที่สุดเสียงนกหวีดปิดเกมก็ดังขึ้นฝันร้ายของเรือใบ manchester city กับถ้วยใบนี้ได้จบลงสักทีแชมป์สมัยแรกของพวกเขาเป็นจริงแล้ว และถ้าให้พูดกันตามตรง ถ้าวันนี้เอเดซอนองไม่ลงบางทีซิตี้อาจถึงแพ้ไปแล้วก็เป็นได้ บทสรุปส่งท้ายผู้ชนะได้ยิ้มเฉลิมฉลองและร้องไห้ตื้นตันไปกับความสำเร็จสุดล้ำค่าในครั้งนี้ ส่วนผู้แพ้พวกเขาต้องรับสภาพกับความเจ็บปวด ยินดีด้วยกับซิตี้และทริปเปิลแชมป์ในปีนี้พวกเขาคือแชมป์เหนือแชมป์ผ่านมาดริดผ่านบาเยิร์นผ่านอินเตอร์และกลายเป็นทีมที่ 2 จากลีกอังกฤษที่คว้าทริปเปิลแชมป์ไปครองได้สำเร็จถัดจากแมนยูถึงตรงนี้จิ๊กซอว์อย่างฮาแลนด์ที่ทุ่มซื้อมาในช่วงต้นฤดูกาลคือคุ้มค่าทุกเม็ดเงิน และปังเวอร์สุดๆชนิดที่ว่าแทบไม่เห็นว่าต้องปรับตัวหาเหวอะไรเลย ปีนี้คาดว่าน่าจะมีลุ้นบัลลงดอร์ครับของเขาดีจริงและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เรื่องคอนเทนต์ซุยโมบ้าบออีกมากมายได้จากพวกเราซุย Official ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางต่างๆของเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ